สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพามาพบกับ รถขุด KOBELCO นะครับ เอ เอส เค สองร้อย Mark สิบ เอส เอ็ม นะครับ รถขุดน้องใหม่จาก อาริยะประเทศไทยนะครับ จากอาริยะ Equipment ตัวนี้ เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่ถึงปีนะครับ คันนี้เพิ่งถอยป้ายแดงมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ มาได้สามวันครับ สามวันวันนี้ มาถึงก็เจองานหินเลยนะครับ งานบ่อนี้จะตักไม่เต็มกล่องนะครับ เพราะว่า ทางขึ้นบ่อชันมากครับ ทางฝั่งนู้นก็จะเป็น เอส เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ เป็น เอส เค สองร้อย Super นะครับ ตัวนี้ ยังไม่ใช่ Super X แล้วก็ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ตอนนี้เป็น เอส เค สองร้อย Super ลงบ่อนะครับ มาเจองานหินล้วนเลย ตอนนี้รถเริ่มลงลึกขึ้นก็ หินเยอะครับ เมื่อกี้ถามพี่คนขับแล้ว เขาบอกว่า ไม่แน่ใจเรื่อง ระยะความลึกนะครับ ก็ลึกได้เท่าที่ลึกครับ เพราะว่าอยากได้ไว้เก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตร เจ้าของบ่อนะครับ อยากได้ไว้เก็บน้ำ ตอนบ่ายนี้เป็นขาตั้งกล้องแล้วก็จะ ค่อนข้างที่จะถนัดกว่าเกมบอลอยู่นะครับ แกะกล่องมาสามวันนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากดูสเปครถนะครับ ก็ มีช่องพี่ชายผมนะครับสองช่องนะครับ ที่แนะนำให้เข้าไปติดตามและรับชมนะครับ ก็คือ ช่องพี่ชาติเจริญทรัพย์นะครับหนึ่งช่องแล้วก็ช่องกนิกาทักนะครับ จากพี่ทินทบบัณฑิตนะครับ แล้วก็อ้ออีกหนึ่งช่องที่ขาดไม่ได้นะครับ อ่า Heavy Machine นะครับ in Thailand นะครับ ก็คือน้องอานนท์คนรักแมคโครนะครับอีกหนึ่งช่อง ก็สามารถเลือกชมแล้วก็เลือกติดตามได้นะครับ พี่พี่คนขับสิบล้อเนี่ยบอกเอ้ยถ่ายสิบล้อหน่อย ถ่ายตอนขึ้นบ่อหน่อย เดี๋ยวยกล้อโชว์ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวต้องหาที่เลือกถ่ายดีๆนะครับ เพราะว่า ทางขึ้นบ่อค่อนข้างแคบนะครับ ครับตัวนี้ฮีโน่ฮีโน่ตัวแรง ครับรถตัวแรง ครับ ครับ ช่องนี้ เน้นถ่าย อย่างเดียวครับ พูดนิดๆหน่อยๆพอ นะครับ อยากดูสเปคก็ช่องตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันยาวๆได้เลยนะครับ โอ้เสียวฟัน หินก้อนใหญ่นะครับวันนี้ ก็อย่างที่เคยบอก ไปเบื้องต้นแล้วนะครับตั้งแต่เคย ช่วงรับงานของโคมัตสุไปนะครับว่า ในอนาคตอาจจะมีการ อัปเกรดนะครับอุปกรณ์นะครับการถ่ายทำของทางเพจและทางช่องเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ทำการอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะพร้อมเพียงนะครับครบทุกอย่างขาดอย่างเดียวตอนนี้ขาดไมค์ไวเลสนะครับ ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับก็ต้อง ช่องทุนน้อยงบน้อยก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปครับหวังว่าสักวันก็ คงจะได้มานะครับถ้าได้มาคราวนี้ก็สนุกเลยครับ อยากจะได้ทำงาน production คุณภาพนะครับให้พี่ๆน้องๆ แฟนๆใน EXCAVATOR THAILAND ให้ได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับ Isuzu นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับตัวนี้ นะครับเตรียมรองานแล้วนะครับกำลังรอกลับมาดูโกเบกันต่อครับ มันลุยบ่อนะครับวันนี้มีความสุขมาก กับสีทหารเสือนะครับโกเบสามแล้วก็แคตเตอร์พิลล่าหนึ่งนะครับโกเบโก้สามคัน แคตเตอร์พิลล่าหนึ่งคันนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับคันนี้ก็จะเป็น เอส เค สองร้อยรุ่นสิบ เอส เอ็ม นะครับ รุ่นประหยัดนะครับลดออปชั่นแต่ความแรงคงเดิมนะครับ ในราคาที่ถูกลงนะครับ ราคาจำหน่ายวันเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ราคา สามจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ฝั่งข้างๆกันก็จะเป็น เอส เค สองร้อย รุ่น แปด Super นะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นไกลๆก็จะเป็นเจ้าพี่นะครับ เอส เค สองร้อย รุ่น สิบ นะครับ หรือว่า Mark สิบ ตัวนู้นเป็นตัวท็อปนะครับ อ่ากลับมาดูกันต่อนะครับ แหมบุ้งกี่ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ สามวันนะครับ ลงงานได้สามวันแล้ว เออที่แรกคิดว่าลงมาอยู่ในบ่อแล้วจะอับลมนะครับ จะร้อน ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นดีครับ อ่าโบกมือดักกวักมือเรียก มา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 ทางนี้ มาทางนี้ เออ <laughs> กวักมือเรียกรถสิบล้อแล้วนะครับ อย่าคอย อย่าคอย นี่นะครับ ตัวแรงอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์นะครับ จาก Isuzu Excavator Thailand ครับ มันช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใช่ครับ รถขุดประเทศไทย อ๋อ ก็มีพี่ช่องคนขับสิบล้อนะครับ ถามว่ามาจากช่องไหนนะครับ ก็บอกว่า Excavator Thailand กับชื่อเก่าของเราก็คือสมาคมนิยมรถขุดแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตอนหลังนะครับ ให้ดูเป็นสากลมากขึ้นนะครับ หวังว่าจะได้รับงานใหญ่ได้ในอนาคตนะครับ จริงๆชื่ออะไรก็ไม่สำคัญแล้วครับ สำคัญที่แฟนๆเนี่ยนะครับ ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ยังเหนียวแน่นตั้งแต่เปิดเพจมาจนถึงทุกวันนี้แล้วนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงครับ ถ้าไม่มีทุกท่าน ผมเองก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำจนถึงทุกวันนี้แน่นอนครับ ก็เพิ่งมาเปิดช่อง YouTube ใหม่ไม่ถึงสองปีครับประมาณปีเศษๆสำหรับช่อง YouTube ผม ก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลรถขุดบ้างแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยบ้างนะครับถ้ามีโอกาสได้ถ่ายรถ ก็จะถ่ายมาให้ได้ชมนะครับวันนี้ก็มีโอกาสแล้วก็จัดเต็มเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ